เคยนึกกันเล่น ๆ ไหมครับว่า ข้อมูลจำนวนมหาศาลที่เราส่งหากันอยู่ทุกวันเนี่ย มันเดินทางข้ามทวีป ข้ามมหาสมุทรไปถึงอีกซีกโลกหนึ่งได้ในเวลาแค่พริบตาเดียวได้ยังไงกัน ทั้งๆที่เรามองไม่เห็นเส้นทางของมันเลยสักนิด วันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับนี้กัน ผ่านเรื่องราวของผู้ส่งสารล่องหน กับภารกิจสุดท้าทายที่เกิดขึ้นรอบตัวเราทุกๆวัน นั่นก็คือภารกิจของสัญญาณไมโครเวฟนั่นเองครับ เอาละครับ ถึงเวลาเปิดตัวพระเอกในภารกิจนี้แล้ว นี่คือผู้ส่งสารข้อมูลที่ว่องไวปานสายฟ้า มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ สัญญาณไมโครเวฟนั่นเองครับ พลังพิเศษของเขาก็คือการแบกข้อมูลจำนวนมหาศาลให้เดินทางไปพร้อม ๆ กัน แล้วมันทรงพลังขนาดไหนนั่นแหละครับ ลองนึกภาพคลื่นที่สั่นสะเทือนด้วยความเร็วสูงสุดถึง สี่หมื่น ล้านครั้งต่อวินาทีดูสิครับ โห นี่แหละครับ คือความเร็วที่ทำให้มันส่งข้อมูลมหาศาลได้ในชั่วพริบตาเดียว แต่ว่านะครับฮีโร่ทุกตัวก็ย่อมมีจุดอ่อน และสำหรับผู้ส่งสารของเรา พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดเหมือนกัน นั่นก็คือ ภารกิจนี้จะต้องเดินทางเป็นเส้นตรงในแนวสายตาเท่านั้นครับ คำว่าแนวสายตาหรือ line of sight เนี่ย มันคือกฎเหล็กข้อเดียวของการเดินทางนี้เลยครับ คือสัญญาณจะต้องพุ่งเป็นเส้นตรงเป๊ะๆจากจุดส่งไปยังจุดรับ โดยที่ต้องไม่มีอะไรมาขวางกั้นเส้นทางได้เลยแม้แต่นิดเดียว นึกภาพตามนะครับ สัญญาณจะพุ่งเป็นเส้นตรงจากเสาต้นหนึ่งไปสู่อีกเสาหนึ่ง ดังนั้นเสาทั้งสองต้นจะต้องมองเห็นซึ่งกันและกันได้แบบสุดสายตา โดยไม่มีอะไรมาบดบังเลย แม้กระทั่งความโค้งของโลกก็ตาม และด้วยข้อจำกัดนี้นี่แหละครับ ถ้าไม่มีตัวช่วยใด ๆ เลยนะ ฮีโร่ของเราจะเดินทางไปได้ไกลที่สุด แค่ สี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น ก่อนที่พลังจะค่อยๆ อ่อนลง หรือถูกความโค้งของโลกบังเส้นทางไปซะก่อน แน่นอนครับว่าการเดินทางมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะในเส้นทางนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคที่ทรงพลัง และพร้อมจะหยุดภารกิจนี้ได้ทุกเมื่อเลยค่ะ ศัตรูตัวฉกาจรายแรกเลยก็คือ สภาพภูมิประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นเทือกเขาสูงตระหง่าน หรือแม้แต่ความโค้งของโลกเราเองนี่แหละ ก็เป็นเหมือนกำแพงธรรมชาติ ที่ขวางกั้นเส้นทางของผู้ส่งสารของเราได้ ศัตรูตัวต่อมาก็คือสภาพอากาศครับ พายุฝนฟ้าคะนองหรือหมอกที่ลงจัดๆเนี่ย สามารถเข้ามารบกวนแล้วก็สลายพลังของสัญญาณ ให้จางหายไปกลางอากาศได้เลย และสุดท้ายก็คือสิ่งกีดขวางที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาเองนี่แหละครับ พวกตึกระฟ้า สิ่งก่อสร้างต่างๆ สามารถกลายเป็นกำแพงเมืองที่ปิดตายเส้นทางการสื่อสารได้ในทันที แล้วแบบนี้ฮีโร่ของเราจะเอาชนะศัตรูพวกนี้ได้ยังไงกัน คำตอบก็คือ ไม่ใช่ด้วยการต่อสู้ครับ แต่เป็นการสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่ง นั่นก็คือเครือข่ายสถานีทวนสัญญาณนั่นเอง การทำงานของพันธมิตรนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆเลยครับ มันเหมือนการวิ่งผลัดนะครับ หนึ่ง. คือสัญญาณต้นทางถูกส่งออกไป สอง. พอสถานีทวนสัญญาณที่รออยู่ข้างหน้ารับรู้ว่าสัญญาณเริ่มอ่อนแรง ก็จะรับสัญญาณนั้นเอาไว้ และ สาม. ขยายพลังของสัญญาณให้กลับมาเต็มร้อยอีกครั้ง แล้วส่งต่อไปยังสถานีถัดไปเป็นทอดๆไปแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ประโยคนี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ หากต้องการสื่อสารในระยะไกลกว่านี้ จะต้องมีสถานีทวนสัญญาณ มันเน้นย้ำเลยว่าสถานีทวนสัญญาณนั้นขาดไม่ได้เลยจริง ๆสำหรับภารกิจที่ต้องเดินทางข้ามทวีป และนี่ก็คือข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของเทคโนโลยี Microwave เลยครับ นั่นก็คือความคุ้มค่า เมื่อเทียบกันแล้ว การใช้สัญญาณ Microwave มันประหยัดกว่าการต้องไปลากสายเคเบิลทางกายภาพแบบมหาศาล โดยเฉพาะในระยะทางไกลๆนะครับ เพราะเราไม่ต้องเสียเงินสร้างถนนให้ข้อมูลวิ่งเลยแม้แต่บาทเดียว เรื่องราวทั้งหมดนี้นำเรามาสู่บทสรุปครับ นั่นคือการเปิดเผยให้เห็นถึงเครือข่ายที่มองไม่เห็น ซึ่งเป็นเหมือนสมรภูมิที่ภารกิจของผู้ส่งสารเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ทุกวันทุกวินาที แล้วใครกันล่ะครับที่ต้องพึ่งพาผู้ส่งสารที่มองไม่เห็นเหล่านี้ ก็คือหน่วยงานที่ต้องการการสื่อสารที่รวดเร็ว ปลอดภัย และเชื่อถือได้สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐ ปฏิบัติการทางทหาร ไปจนถึงชุมสายโทรศัพท์ทางไกล ใช่แล้วครับ ทุกครั้งที่มีการโทรศัพท์ข้ามประเทศ ก็เป็นไปได้สูงมากว่ามีผู้ส่งสารเหล่านี้กำลังทำภารกิจให้อยู่เบื้องหลัง และนี่ก็คือเรื่องราวภารกิจของผู้ส่งสารที่มองไม่เห็นครับ แต่ก่อนจะจบเรื่องราวนี้ไป ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดว่า นอกจาก Microwave แล้ว ยังมีสัญญาณสำคัญอะไรอีกบ้าง ที่ซ่อนตัวอยู่ในการสื่อสารรอบๆ ตัวเราทุกวันนี้ เป็นคำถามที่น่าจะทำให้เรามองโลกรอบตัวเปลี่ยนไปเลยนะครับ เคยนึกกันเล่นๆไหมครับว่า ข้อมูลจำนวนมหาศาลที่เราส่งหากันอยู่ทุกวันเนี่ย มันเดินทางข้ามทวีป ข้ามมหาสมุทรไปถึงอีกซีกโลกหนึ่งได้ในเวลาแค่พริบตาเดียวได้ยังไงกัน ทั้งๆที่เรามองไม่เห็นเส้นทางของมันเลยสักนิด วันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับนี้กัน ผ่านเรื่องราวของผู้ส่งสารล่องหน กับภารกิจสุดท้าทายที่เกิดขึ้นรอบตัวเราทุกๆวัน นั่นก็คือภารกิจของสัญญาณ Microwave นั่นเองครับ เอาละครับ ถึงเวลาเปิดตัวพระเอกในภารกิจนี้แล้ว นี่คือผู้ส่งสารข้อมูลที่ว่องไวปานสายฟ้า มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ สัญญาณ Microwave นั่นเองครับ พลังพิเศษของเขาก็คือการแบกข้อมูลจำนวนมหาศาลให้เดินทางไปพร้อม ๆ กัน แล้วมันทรงพลังขนาดไหนนั่นแหละครับ ลองนึกภาพคลื่นที่สั่นสะเทือนด้วยความเร็วสูงสุดถึง สี่หมื่น ล้านครั้งต่อวินาทีดูสิครับ โห นี่แหละครับ คือความเร็วที่ทำให้มันส่งข้อมูลมหาศาลได้ในชั่วพริบตาเดียว แต่ว่านะครับฮีโร่ทุกตัวก็ย่อมมีจุดอ่อน และสำหรับผู้ส่งสารของเรา พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดเหมือนกัน นั่นก็คือ ภารกิจนี้จะต้องเดินทางเป็นเส้นตรงในแนวสายตาเท่านั้นครับ คำว่าแนวสายตาหรือ line of sight เนี่ย มันคือกฎเหล็กข้อเดียวของการเดินทางนี้เลยครับ คือสัญญาณจะต้องพุ่งเป็นเส้นตรงเป๊ะๆจากจุดส่งไปยังจุดรับ โดยที่ต้องไม่มีอะไรมาขวางกั้นเส้นทางได้เลยแม้แต่นิดเดียว นึกภาพตามนะครับ สัญญาณจะพุ่งเป็นเส้นตรงจากเสาต้นหนึ่งไปสู่อีกเสาหนึ่ง ดังนั้นเสาทั้งสองต้นจะต้องมองเห็นซึ่งกันและกันได้แบบสุดสายตา โดยไม่มีอะไรมาบดบังเลย แม้กระทั่งความโค้งของโลกก็ตาม และด้วยข้อจำกัดนี้นี่แหละครับ ถ้าไม่มีตัวช่วยใด ๆ เลยนะ ฮีโร่ของเราจะเดินทางไปได้ไกลที่สุด แค่ สี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น ก่อนที่พลังจะค่อยๆ อ่อนลง หรือถูกความโค้งของโลกบังเส้นทางไปซะก่อน แน่นอนครับว่าการเดินทางมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะในเส้นทางนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคที่ทรงพลัง และพร้อมจะหยุดภารกิจนี้ได้ทุกเมื่อเลยค่ะ ศัตรูตัวฉกาจรายแรกเลยก็คือ สภาพภูมิประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นเทือกเขาสูงตระหง่าน หรือแม้แต่ความโค้งของโลกเราเองนี่แหละ ก็เป็นเหมือนกำแพงธรรมชาติที่ขวางกั้น